การดูดเสมหะทางจมูกกับทางปากทางไหนเคลียร์กว่ากันนะคะ ก็ต้องบอกพี่เก๋อย่างนี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าจริงๆทั้งทางปากและทางจมูกเนี่ยสามารถเคลียร์ได้ทั้งสองช่องทางขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละว่าเราสามารถดูดได้ลึกขนาดไหน อย่างที่แนนบอกค่ะ เสมหะของเราจะอยู่ที่บริเวณลำคอ จมูกอยู่ตรงนี้ ปากอยู่ตรงนี้ใส่ทางไหนก็ได้นะคะ แล้วดูดให้ลึกถึงช่องลำคอ คุณก็สามารถดูดให้เคลียร์ได้ทั้งสองช่องทาง แต่ข้อเสียอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราดูดทางจมูก 1 เกิดอันตรายได้ง่าย เพราะเยื่อบุช่องจมูกบอบบางกว่า ถ้าเราใส่สายเข้าไปทางจมูกอาจจะทำให้ไปโดนเส้นเลือดฝอย เกิดเลือดออกในช่องจมูกได้ ก็จะอันตรายกว่า แต่แน่นอนค่ะ ทางจมูกไม่มีฟัน ไม่มีสิ่งกีดขวาง ดังนั้นการดูดง่ายกว่าแน่นอน ต้องดูคนไข้แต่ละคนด้วยว่าเหมาะกับแบบไหน แต่ถ้าเป็นคนไข้ที่ไม่มีฟัน ยอมอ้าช่วยเรา แล้วก็สามารถขับออกมาได้ แนนก็แนะนำให้เป็นดูดทางช่องปากนะคะ เพราะว่าทางช่องปากความบอบบางมันน้อยกว่าทางจมูก ดังนั้นเราพอใส่ทางช่องปากเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดอันตราย อีกหนึ่งคำถาม ในกรณีที่เป็นคนไข้เจาะคอ ดูดทางหลอดลมคอเทียม หรือดูดทางช่องปากก่อนกันให้เลือกเป็นอย่างนี้ค่ะ มันมีอยู่ 2 ทฤษฎีนะ ก็คือในกรณีที่คุณจะใช้สายดูดเสมหะเส้นเดียวตลอดทั้งการดูดก็คือทั้งทางคอและทางปากใช้เส้นเดียวนะ ให้ดูดทางท่อหลอดลมคอเทียมก่อน เพราะท่อหลอดลมคอเทียมมีความ sterile มากกว่า ต้องการความสะอาดมากกว่า ดังนั้นให้ดูดที่ท่อหลอดลมคอเทียมก่อน แล้วค่อยไปดูดทางปาก แต่อีกหนึ่งทฤษฎีบางโรงพยาบาลแยกสายกันเลย คนละเส้น หรือบางครั้งในช่องปากเขาจะใช้ตัวหลอดดูดแทน ดังนั้นก็แยกกันค่ะ ถ้าแยกกันแนะนำให้ดูดทางช่องปากก่อน เพราะว่าคนไข้จะได้ไม่สำลักน้ำลาย ก็คือถ้าแยกเส้นนะ ดูดช่องปากก่อน เคลียร์น้ำลายในช่องปากให้หมดก่อน เสร็จแล้วค่อยมาดูดทางท่อหลอดลมคอเทียม แต่ต้องเป็นสายคนละเส้นนะ อันนี้ก็พิจารณาดูแล้วแต่ที่บ้านของคนไข้ที่พี่ๆทุกคนดูแลนะคะ